เป็นตัวจริงทีมชาติเก้าคนของ ยู สิบหก แต่ว่าเราจะไม่ส่งอีกแล้ว เหตุที่ไม่ส่งเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าพอทีมชาติเรียกตัวเด็กเราไปเนี่ย เด็กเราอยู่ อย่างมีวินัย ไปทีมชาติเก็บตัวทีมชาติฝึกซ้อมกลับมาเสร็จ พอกลับมาถึงแคมป์ ปรากฏว่า สามวันความแตก ไปค้นในห้องมีบุหรี่ไฟฟ้า มีบุหรี่ มีโอ้โหสารพัดเลยครับ แล้วก็ปรากฏว่าทุกครั้งที่ทีมชาติเอาเด็กไปเนี่ย มันเป็นการรวมเด็กจาก ไม่รู้กี่สโมสรหรือกี่โรงเรียนในยูเล็กๆเนี่ยเอาเข้ามารวมกัน แล้วโค้ชทีมชาติแต่ละเยียเนี่ย จะดูเฉพาะเรื่องฟุตบอล ไม่ดูเรื่องวินัย ไม่ดูเรื่องการปกครอง กลายเป็นว่าเด็กดี จากเราไปเนี่ย พอไปเจอเพื่อน กลับมาเห็นเพื่อนมีแฟน เห็นเพื่อนมีผู้หญิง เห็นเพื่อนสูบบุหรี่ เห็นเพื่อนกินเหล้า ก็ไปหมด ไอ้สิบหกคนที่ไปรอบนี้กลับมาเนี่ย กลับมาถึงเราเนี่ย เราทำโทษเนี่ย เราไม่ให้เล่นฟุตบอลอยู่ประมาณสามอาทิตย์ นะครับ วิ่งเสร็จแล้วก็ยืนดูคนอื่นๆก็ซ้อมฟุตบอล เพราะ ผมจำเป็นต้องปรับทัศนคติ เพราะไม่งั้นเนี่ยเด็กบางทีเนี่ย ไอ้ไอ้นี่คือ ผมต้องพูดตรงๆว่าวินัยของ